สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของความคิดเห็นชาวอินโดนีเซีย หลังมีข่าวการเลื่อนการแข่งขันไทยลีก และฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซีย หลังมีข่าวการเลื่อนการแข่งขันไทยลีก จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นแอดมินเพจกล่าวว่า แอบส่องคู่ต่อสู้ ประกาศอย่างเป็นทางการ การแข่งขันไทยลีกถูกระงับ การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นหลังจากการประกาศการแข่งขันโดยไม่มีผู้ชมถูกยกเลิก สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ตัดสินใจที่จะเลื่อนการแข่งขันไทยลีกออกไปเป็นเวลา สี่สิบห้า วัน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ดังนั้นไทยลีกในสัปดาห์ที่ สี่ จึงจะเริ่มการแข่งขันอีกครั้งในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบ จากนั้นก็มีชาวอินโดนีเซียมาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านได้กล่าวว่า มีแนวโน้มว่าลีกของเวียดนามก็กำลังจะตามมาติดๆ มุมมองท่านต่อมาครับ อินโดนีเซียก็คงจะต้องเลื่อนการแข่งขันลีกด้วยเช่นกัน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มันคงจะไม่เกิดขึ้นกับลีกาวัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ลีกาวันกำลังจะตามมา มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ที่นี่ก็ควรจะเลื่อนด้วยเช่นกัน คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกเขาเลื่อนการแข่งขันสัปดาห์ที่สี่ออกไป ถ้าลีกาวันถูกเลื่อนด้วย ตารางการแข่งขันของอินโดนีเซียคงจะอัดแน่นมากเลยทีเดียวความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ผลกระทบไม่ธรรมดาเลยจริงๆ มุมมองท่านต่อมาครับ เปลี่ยนชื่อเพจเป็นฟุตบอลไทยแลนด์เถอะ ฉันรู้สึกอิจฉาที่ฟุตบอลไทยพัฒนาไปข้างหน้า เมื่อฉันได้ยินข่าวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยหรือฟุตบอลมาเลเซีย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า ตามความคิดของฉันนะ โคโรนาไวรัส คือการลงโทษของพระเจ้าต่อคนที่ต้องการทำลายศาสนาอิสลาม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผมคิดว่าลีกควรจะมีการแข่งขันต่อไป แต่ต้องห้ามกองเชียร์เข้าชม เพราะว่าสิ่งที่จำเป็นก็คือ การหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด ผู้ว่าราชการจังหวัดควรออกคำสั่งห้ามมิให้มีการรวมตัวกัน ขณะที่ประชาชนก็ต้องไม่มีการรวมตัวกันที่ใดที่หนึ่งเพื่อความปลอดภัยรัฐบาลกลางยังไม่มีการกำหนดสถานการณ์เฝ้าระวังแต่อย่างใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ในภูมิภาคต่างๆ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เป็นไปได้ว่าลีกของอินโดนีเซียก็จะเลื่อนด้วยเช่นกัน คอมเมนต์ท่านมาครับ ลีกาวันก็เพิ่งจะเลื่อนไป แต่ถึงอย่างไรก็ตาม รายการ เอ เอฟ ซี Champions League ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คงจะเลื่อนด้วยเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หนึ่งในลีกที่ดีที่สุดของเอเชีย มุมมองท่านต่อมาครับ มั่นใจได้เลยว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในประเทศไทยก็จะต้องเลื่อนแน่นอน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า หวังว่าในอินโดนีเซียจะไม่มีการแพร่ระบาด และผู้ป่วยก็หายป่วยโดยเร็ว เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อลีกและผลประโยชน์อื่นๆ ใครเห็นด้วยกดไลค์เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันมองว่าลีกาวันจะมีการแข่งขันต่อไปตามตารางแข่งขันและมีผู้เข้าชมจำเป็นต้องมีการแจ้งเตือน แต่ก็ต้องไม่ตื่นตระหนกจนเกินไป ฉันหวังว่าไวรัสตัวนี้ในอินโดนีเซียจะสิ้นสุดลงในไม่ช้านี้ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เมื่อลีกของพวกเรากำลังจะไปได้ดี ก็มักจะมีอุปสรรคมาขวางทางตลอดเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่มีผู้เข้าชมน่าจะปลอดภัยกว่า ปลอดภัยสำหรับทุกคน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า รู้สึกอึดอัดใจอีกครั้ง ถ้าลีกาวันต้องเลื่อนการแข่งขันด้วย มุมมองท่านต่อมาครับ ใช่แล้ว มันช่วยไม่ได้ ลีกาวันต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปชั่วคราว รวมไปถึงรายการ เอ เอฟ เอฟ โอลิมปิกส์ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ก็ได้รับผลกระทบจากโคโรนาไวรัสนี้เช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉันมั่นใจว่าลีกของอินโดนีเซียก็คงจะต้องเลื่อน เนื่องจากโคโรนาไวรัสนี้ด้วยเช่นกัน และคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายกล่าวว่า หวังว่ารายการยูโร สองพันยี่สิบ จะไม่เลื่อนด้วยนะ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังทราบข่าวเกี่ยวกับการเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นแอดมินเพจกล่าวว่า Breaking News สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียในวงเล็บ พี เอส เอส ไอ ได้ยืนยันแล้วว่า การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ในนัดระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติอินโดนีเซีย จะถูกเลื่อนออกไปในเดือนตุลาคม และยังมีการเลื่อนการแข่งขันในเกมที่อินโดนีเซียพบกับ ยู เอ อี ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม และพบกับเวียดนามในวันที่ หก มิถุนายนนี้อีกด้วย ผลจากการตัดสินใจนี้ทำให้การเก็บตัวฝึกซ้อมทีมชาติ ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบหก มีนาคมถูกยกเลิก แล้วการยกเลิกนี้ยังส่งผลทำให้ลีกของอินโดนีเซียต้องมีการจัดตารางการแข่งขันใหม่ เพราะว่าตารางการแข่งขันฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมีนาคมจะว่างเปล่า และตารางการแข่งขันลีกาหนึ่งในเดือนตุลาคม จะถูกแทนที่ด้วยตารางการฝึกซ้อมทีมชาติอินโดนีเซีย ใช่แล้วครับ มีการเลื่อนการแข่งขันในนัดที่พบกับไทย ยู เอ อี และเวียดนาม โดยฟีฟ่าจะเลื่อนไปแข่งขันในเดือนตุลาคม และช่วงเวลาที่พวกเราใช้ในการเก็บตัวฝึกซ้อมในเดือนมีนาคม เพื่อที่จะแข่งขันฟีฟ่าเดย์ก็จะว่างเปล่า จากนั้นในเดือนตุลาคมพวกเราก็จะเลื่อนอีกครั้ง รองนายกสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย ชูชูสมันตรีกล่าว เมื่อวันพุธที่ สี่ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบ จากนั้นก็มีชาวอินโดนีเซียมาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า แม้ว่าในเดือนตุลาคม เวลาที่ใช้ในการเตรียมตัวในรายการ เอ เอฟ เอฟ จะแคบลงไป และจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงด้านสภาพร่างกายที่อ่อนล้า ถ้าเป็นในยุโรป พวกเขาก็จะมีตัวเลือกในการจัดการแข่งขันโดยไม่มีผู้ชม หรือจัดการแข่งขันโดยมีการตรวจสุขภาพที่เข้มงวดก่อนเข้าสู่สนาม มุมมองท่านต่อมาครับ เลื่อนไปนานมาก แทบจะรอชมการแข่งขันของทีมชาติชุดใหญ่ไม่ไหวแล้ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถึงเวลาที่จะต้องแก้ไขเกี่ยวกับสภาพร่างกายที่ผอมกระหร่องของผู้เล่นทีมชาติได้แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หนึ่งประเทศเป็นผู้สร้างปัญหา ส่งผลกระทบไปหมด เป็นข่าวที่แย่จริงๆ ผมอยากชมทีมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่ได้สนใจอย่างอื่นนอกจากฟุตบอล แต่ถ้าหากคิดในแง่ดี ก็จะมีเวลาเตรียมความพร้อมเพิ่มมากขึ้น มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทำไมไม่ฉีดยาผู้ป่วยชุดแรกให้ตายไปให้หมดเลย ถ้ามันจะมีการแพร่ระบาดไปทั่วทุกหนแห่งแบบนี้ ใช่ แม้ว่ามันจะดูไร้มนุษยธรรมไปหน่อยก็เถอะ สมองของผมสุดยอดไปเลย <laughs> คอมเมนต์ท่านมาครับ เยี่ยมเลย ยังพอมีเวลาให้ชินแทยงได้เฟ้นหาผู้เล่นในลีก ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เป็นเพราะว่าไวรัส ชาวจีนส่วนใหญ่ชอบกินอาหารแปลกๆ เช่น ลูกหนูตัวเป็นๆ เห็นได้ชัดว่า กินไปโดยไม่ใช่สมองคิดเลย หวังว่าการเลื่อนในครั้งนี้ จะถูกแทนที่ด้วยการอุ่นเครื่องนะ มุมมองท่านต่อมาครับ รู้สึกเวียนหัวเกี่ยวกับตารางการแข่งขันไปหมดแล้ว มีไวรัสที่ไม่ได้รับเชิญ สร้างความโกลาหลไปหมด คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า คราวนี้ ถ้าการแข่งขันทีมชาติถูกเลื่อนออกไป ฉันรู้สึกมีความสุข ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขณะที่เลื่อนการแข่งขัน โค้ชชินแทยง มีเวลาอย่างมากมายในการเตรียมความพร้อมให้กับทีมชาติอย่างละเอียดถี่ถ้วน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถือว่าเป็นประโยชน์ในการสร้างทีมที่แข็งแกร่งในเวอร์ชั่นของโอป้า โดยตั้งข้อสังเกตว่า ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในอินโดนีเซีย ยังอยู่ในระดับต่ำ ดังนั้นลีกควรจะดำเนินต่อไปตามปกติ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ตุลาคม รายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก พฤศจิกายน รายการ เอ เอฟ เอฟ ครับ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หากเป็นเช่นนี้ ก็สามารถตั้งเป้าหมายกวาดชัยชนะในสามนัดสุดท้ายได้ โดยระยะเวลาที่ยาวนาน มันจะเป็นงานที่ง่ายขึ้นสำหรับชินแทยง ในการเฟ้นหาผู้เล่นที่มีศักยภาพ มุมมองท่านต่อมาครับ เยี่ยมเลย มีเวลาในการจัดระบบทีม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า นี่ถือเป็นข่าวดี โค้ชชินแทยง จะได้สามารถดูฟอร์มของผู้เล่นที่คาดการเอาไว้ได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ประเทศจีนได้หยุดกิจกรรมระดับโลกต่างๆไปอย่างมากมาย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ยังไม่ได้เห็นบทพิสูจน์ของโค้ชชินแทยงเลย หวังว่าจะชนะในสามเกมที่เหลือนะ และคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายกล่าวว่า และแน่นอนว่าทีมชาติอินโดนีเซียเองก็ยังไม่พร้อมเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โค้ชชินแทยงและผู้เล่น นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติและเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซีย หลังมีข่าวเกี่ยวกับการเลื่อนการแข่งขันไทยลีกและฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ